นาที่รองรับได้
เพราะว่า พูดง่ายๆคือทุกๆส่วนของโลกเนาะจะต้องประกอบไปด้วยชาติศาสนานะแต่ในประเทศไทยเรามีสิ่งสำคัญอีกก็คือพระมหากษัตริย์
ใช่ถูกต้อง
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวนะครับคร่าวๆของพระอุโบสถหินอ่อนนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราไปชมสถานที่ต่างๆของวัดพายัพกันว่าน่าสนใจแค่ไหนครับ ภายใต้ความร่มเย็นตรงนี้นะครับเราอยู่ตรงใต้ต้นโพซึ่งเป็นต้นโพที่ พระเดชพระคุณ
ตรงนี้เป็นต้นโพที่นำมาจากพุทธคยาสถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงๆ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวิมลโมลีเจ้าวาดวัดพายัพท่านเดินทางไปสังเวชนียสถานที่ประเทศอินเดีย แล้วก็ไปขุดเอาหน่อเล็กๆที่ตรงหน่อต้นพระศรีโคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่พุทธคยาเจดีย์ นำมา นำมาปลูกไว้ที่วัดพายัพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จนเติบโตใหญ่นี่คือโพอินเดียจริงๆมีใบที่สวยงามไม่เหมือนโพไทยนะ ดูใบเป็นรูปหัวใจ พอดีพองามสวยมากเป็นโพที่ใบสวยที่สุด
โอ้โหนำมาจากประเทศอินเดียมาปลูกแล้วใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอครับพระอาจารย์
ใช่ แล้วก็มีความงดงามดูใบของใบโพสวย เป็นรูปหัวใจทำไมใบโพเป็นรูปหัวใจ สังเกตดูอะไรที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าเนี่ย จะเป็นสัญลักษณ์ที่พิเศษ ใบบัวก็คล้ายๆรูปหัวใจ สัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้านะใบบัวมีคุณสมบัติพิเศษใบบัวน้ำเมื่อตกบนใบบัวน้ำไม่เปียก เปรียบเสมือนพระพุทธเจ้าแต่ท่านเป็นพระอรหันต์แล้วพ้นกิเลสแล้วไม่เปียกเนี่ยใบบัวเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า ใบโพเหมือนกันเป็นรูปหัวใจพระพุทธเจ้ามีความรัก ให้แก่สรรพสิ่งในโลก ที่เกี่ยวข้องพระพุทธเจ้าสังเกตดูอะไรที่เกี่ยวพระพุทธเจ้า
จะมีความพิเศษ
จะมีหมาย มีความพิเศษมีความหมายในตัว ก็เจริญเติบโตร่มเงาหลวงพ่อท่านก็เลยตรงนี้จะทำเป็นลานนั่ง ให้คนมานั่งสมาธิแล้วก็ตรงนี้จะมีพระพุทธเมตตาด้วยอยู่ใต้ต้นโพเหมือนจำลองจากอินเดียมาไว้ตรงนี้เลย แล้วก็แนวกำแพงก็จะทำรูปภาพโนนลายต่ำเป็นพุทธประวัติสอนเรื่องพระพุทธเจ้า ให้คนเข้ามาเมื่อต่อต่อไปภายหน้านี้นะคนมาเนี่ยจะมาศึกษาพระพุทธศาสนาได้ครบวงจร พระพุทธหลวงพ่อท่านท่านต้องการอยากจะให้นักเรียนนักศึกษาเข้ามาแล้วเรียนรู้หนึ่งการกำเนิดของพระพุทธเจ้า การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าหลักธรรมของพระพุทธเจ้าจะทำไว้ในบริเวณวัดพายัพให้ครบหมดเลยมาจะได้ความรู้ครบ
ก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้พระอาจารย์ครับด้านหน้าที่เรามองอยู่ตรงนี้เป็นหินใหญ่ๆรอบพระอุโบสถวัดพายัพนี่คืออะไรครับ
เออคงจะมีแห่งเดียว ในโลกนะ ใช่ อ่าโบสถ์หลังนี้ทำขึ้นแล้ว ลูกนิมิตของเรานี่คือลูกนิมิต
ครับ
คือเขตสีมา คือหลวงพ่อท่าน ท่านเอาตามหลักพระวินัยบอกว่าลูกนิมิตในวินัยนี่ไม่ได้ฝังไว้นะ ไม่ได้ฝังไว้ตั้งไว้
ครับ
หลวงพ่อก็เลยว่าเราตั้งเอาไว้ให้เขาดูเลยว่านี่เป็นเขตโบสถ์นะเป็นเขตเขตพระอุโบสถมีลูกนิมิตลูกนิมิตก็คือเป็นก้อนหินเป็นอะไรเนี่ยแต่หลวงพ่อท่านเลยเอาก้อนหินมาตั้งเลย
ถ้าจะว่าไปแล้วคือเป็นเขตสงฆ์
เขตเขตสีมาเขตทำสังฆกรรม
เขตวิ คำสังฆคำ
เขตวิสุงคามสีมาเขตทำสังฆกรรม
ของ ของสงฆ์
ของสงฆ์โดยเฉพาะ
เช่นก่อนจะฟังปฏิโมกข์
เนี่ย
ก็ต้องปลงอาบัติก่อนอะไรอยู่ในเขตนั้น
ในเขตนี้เลยคือเนี่ยให้กำหนดรู้ว่าเป็นเขต ก็เลยตั้งลูกนิมิตเอาไว้เนี่ยแหละเป็นลูกนิมิตน่าจะใหญ่ที่สุดในโลกนะ
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อสมัยพุทธกาลลูกนิมิตก็เป็นลักษณะแบบหินธรรมชาตินี่แหละ
หินธรรมชาติเลยไม่ได้กลมๆนะ
ครับ
ทุกวันนี้สมัยเขาเอามาเอามาเจียให้กลมๆใช่ไหม เราไม่ต้องเอากลมเอาแบบธรรมชาติเลยให้เข้ากับธรรมชาติ ก็เลยเป็นก้อนแบบนี้เอง คุณสามารถคุณสามารถมาปิดทองได้ทุกวันด้วย
มอง อันนี้อนุญาต
อนุญาตปิดทองได้ทุกวัน <laughs> ตลอดไปเลยไม่ต้องฝัง
เพราะว่ามองไปนี่เหมือนโบราณวัตถุล้ำค่าเลยนะครับ
อันนี้คือ ใช่มันก็เป็น
พอโอบโอบโอบคู่กับพระอุโบสถหินอ่อน
หลักธรรมชาติ นั้นหินอ่อนตัวนี้ก็เป็นคือคล้ายหินอ่อนเหมือนกัน อ่านำมาจากกาญจนบุรี เนี่ยเอามาจัดตั้งแล้วก็จะมีด้านหน้าด้านหน้าลูกแรกนี้คือมีใบเสมาด้วย
ครับ
ใบเสมาที่สวยที่สุดนั่นหินแกะสลัก สวยงามมาก
ครับแล้วอย่างด้านข้างนี่เป็นองค์พระปฐมกษัตริย์
อันนั้นก็คือสมเด็จพระนารายณ์มหาราชผู้ทรงสร้างเมืองโคราช นี่คือผู้สร้างเมืองโคราชคือสมเด็จพระนารายณ์มหาราชวัดพายัพสร้างขึ้นโดยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงสถาปนาสร้างวัด ทางทิศพายัพของเสาหลักเมือง จึงชื่อว่าวัดพายัพเราก็เลยอยากรำลึกถึงพระคุณของพระองค์สร้างอนุสาวรีย์ถวายพระองค์บ้าง
พระราชวิมลโมลี สถานะเดิม ดำรงด้อมกลาง เกิดวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ณ บ้านเลขที่ สามสิบสี่ หมู่ที่ สิบสอง บ้านด่านทองหลาง ตำบลตะโนด อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา บิดา นายพรหม ด้อมกลาง มารดา นางทอง ด้อมกลาง บรรพชาวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้า วัดด่านทองหลาง โดยเจ้าอธิการเพชรพุทธญาโน เจ้าอาวาสวัดด่านทองหลาง เป็นพระอุปัชฌาย์ อุปสมบท เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ณ วัดด่านทองหลาง เจ้าอธิการเพชรพุทธญาโนเป็นพระอุปัชฌาย์ วิทยาฐานะนับแต่บรรพชาอุปสมบท ได้ตั้งใจใฝ่ศึกษาจนก้าวหน้าโดยลำดับทุกปี กระทั่งสอบได้ปริญญาธรรม เก้า ประโยค พร้อมๆกับการศึกษาพิเศษ จึงก่อเกิดความรู้ ความสามารถ และความชำนาญทางด้านนวกรรม สถาปัตยกรรม และศิลปกรรม นำประยุกต์เทคโนโลยีร่วมสมัยได้อย่างเหมาะสม ทรงคุณค่า เป็นเหตุนำมาซึ่งงานออกแบบ และงานเขียนแบบแปลนถวายวัด พร้อมควบคุมมาตรฐานงานด้วยตนเอง เสริมศักยภาพงานพัฒนา ทั้งในและนอกจังหวัดนครราชสีมาอย่างกว้างขวาง ปรากฏเป็นผลงานมีมากกว่า สองร้อย แห่ง อาทิ พระอุโบสถวัดพระนารายณ์มหาราช อาคารมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครราชสีมา อุโบสถวัดตะกรุดเครือปลอก อำเภอจักราช อุโบสถวัดสาบัวเกลื่อน อำเภอเมือง ซุ้มประตูวัดหนองจบก อำเภอเมือง หอระฆังวัดบึง พระอารามหลวง นครราชสีมา ศาลาอเนกประสงค์ วัดพุทธมงคลนิมิตร รัฐนิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกา เป็นต้น ด้วยผลงานเป็นรูปธรรมนานับประการ ทำให้ได้รับการประกาศเกียรติคุณต่อเนื่องตามลำดับดังนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบหก ได้รับประกาศนียบัตรพัดรองสำนักเรียนพระปริยัติธรรมตัวอย่างประเภทดีเด่นจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วาสนมหาเถระ และในปีเดียวกันได้รับประกาศนียบัตรพัดรองวัดพัฒนาตัวอย่างประเภทดีเด่นจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกวาสนมหาเถระ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สำนักงานคณะกรรมการเอกลักษณ์แห่งชาติสำนักนายกรัฐมนตรีได้ยกย่องนำประวัติผลงานลงตีพิมพ์เผยแพร่ในฐานะพระนักพัฒนาดีเด่น นับเป็นความภาคภูมิใจและเป็นความโชคดีของชาวพุทธ ที่ได้มีพระสงฆ์ผู้ซึ่งมากด้วยความรู้และทักษะอย่างพระราชวิมลโมลี จึงต่างมีความยินดีประทับใจ วางใจในงานทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นงานปกครองงานศึกษา งานเผยแผ่ งานให้บริการแก่คณะสงฆ์และส่วนราชการ งานวิทยากร งานสาธารณูปการ งานก่อสร้าง งานสาธารณสงเคราะห์ กระทั่งศึกษาดูงานต่างประเทศ พระราชวิมลโมลีจะเน้นเป็นพิเศษคือพัฒนาคน นำปฏิบัติพัฒนาตนเป็นคนดี ฉลาดรู้เข้าใจ และทำได้ถูกต้องทุกเรื่องทุกการ สมณศักดิ์ที่ได้รับพระราชทานเป็นต้นว่า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรพัดยศ ปริญญาธรรมเก้าประโยคณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้รับพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ พระราชาคณะชั้นสามัญปริญญาที่ พระศรีธรรมาภรณ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราช ที่พระราชวิมลโมลีณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยพระบรมมหาราชวัง ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาและทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาวัดพายัพ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ผ่านมา พระราชวิมลโมลีเข้ารับตราตั้งเจ้าอาวาสพระอารามหลวง จากเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ประธานผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราชณวัดสะเกตวรวิหาร ในการดังกล่าวนำมาซึ่งความปิติยินดีแก่มวลพุทธบริษัทสาธุชนชาวนครราชสีมาเป็นอย่างยิ่ง อันหนึ่งวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้ เป็นวันคล้ายวันเกิดของพระราชวิมลโมลี คณะศิษยานุศิษย์สาธุชนเห็นเป็นมงคลการควรสดุดี จึงร่วมจัดงานสมโภช เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ในวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา
หากคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบพระเครื่อง เราอยากจะแนะนำศูนย์รวมพระเครื่องที่นี่โอพระเครื่องชั้นสี่ห้างสรรพสินค้าคลังพลาซ่าถนนจอมสุรางเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทุกวันหรือโทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หก บริหารงานโดยเฮียโออย่าพลาดหากคุณเป็นคนที่ชอบพระเครื่อง
เปิดตำนานเทพเจ้าเต่าเรือนแห่งภาคอีสาน หลวงปู่บุญถาถาวโร เกจิอาจารย์แห่งเมืองปทุมรัฐ เมืองบัวแก้วบัวแดง วัตถุประสงค์การสร้างเพื่อนำรายได้มอบให้หลวงปู่บุญทานำไปใช้พัฒนาเสนาสนะต่างๆภายในวัด และนำไปทำนุบำรุงพระศาสนาตามวัตถุประสงค์ของหลวงปู่ทา วัดสุนันทาราช บ้านสวนป่อ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ด สั่งจองได้ที่อ้วนโคราช คลังพลาซ่า ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ หรือสอบถามได้ที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพงานเททองหล่อบรมครูหมอชีวโกมารภักษ์แพทย์ใหญ่ประจำตัวพระพุทธเจ้าตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีในวันเสาร์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ วัดม่วง อำเภอเมือง นครราชสีมา เปิดให้สาธุชนบำเพ็ญกุศล ไถ่ชีวิตโคกระบือ สะเดาะเคราะห์ ใส่บาตรพระประจำวัน ปิดทองพระพุทธปรารถนา พระเกจิอาจารย์ กลางคืนมีมหรสพพร้อมรับวัตถุมงคลฟรี สำหรับท่านผู้ใดที่สนใจบูชาวัตถุมงคล หลวงปู่ทวดรุ่นโภคทรัพย์ ปลุกเสกวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า พระพุทธปรารถนารุ่นไตรมาสห้าสิบสาม เนื้อทองแดง